11 พื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนค่ะ ขณะนี้เหตุการณ์ทั่วไปปกตินะคะ แต่ก็ยังคงตรึงกำลังอย่างเต็มที่ พร้อมกับร่วมติดตามผลการประชุม GBC ในวันพรุ่งนี้ที่เกาะกงเพื่อแก้ปัญหาชายแดนค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.ได้รายงานถึงสถานการณ์ชายแดน 11 จุดใน 7 จังหวัด โดยรวมนั้นยังคงปกติค่ะ กองทัพไทยยังคงตรึงกำลังและเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาและป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยในทุกรูปแบบ โดยเมื่อวานนี้นะคะทางสบทก.นั้นได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ค่ะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นยังคงมีการตรึงกำลังในที่มั่นของตนเองและมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาที่มีการตรวจพบการใช้โดรนอย่างต่อเนื่องและมีการใช้กระสอบทรายและท่อนไม้เพื่อปรับปรุงฐานที่มั่นของกัมพูชาบางพื้นที่ ซึ่งฝ่ายไทยก็ได้มีการจัดกำลังประจำจุดเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพร้อมตอบโต้ตามสถานการณ์หากมีการรุกล้ำอธิปไตย ขณะเดียวกันรัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ออกมาชี้แจงตอบโต้ฝ่ายกัมพูชาที่ออกแถลงประท้วงไทยว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนกัมพูชาในพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว โดยประเทศไทยย้ำค่ะว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นดินแดนและอธิปไตยของไทยมานานแล้วและประเทศไทยได้ให้ใช้เป็นที่พักพิงยามสงครามและดำเนินการตามกฎหมายไทยรวมถึงการปฏิบัติตามหลักสากล ส่วนในวันอาทิตย์ที่ 7 ถึงวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 นี้จะมีการจัดประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ณ จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาเพื่อติดตามความคืบหน้าและเป็นไปตามพันธกรณีที่ได้ตกลงไว้ในการประชุม GBC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ณ ประเทศมาเลเซียซึ่งกำหนดไว้ว่าจะต้องมีการประชุม GBC ค่ะ